สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ ลงคลิปนะครับบออันมีเวลาออกไปไล่สดหนาเวทีครับขออนุญาตลงคลิปครับเสียเอาเงินไปให้น้องๆที่ไปรถแห่วันนี้แม่ พี่ไลหรือว่าคุณพี่พี่ไลเพิ่นฝากมาให้ผู้ละ200เป็นติ๊บประสันเพิ่นว่าเดี๋ยวจะร้อยล่อหาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนเด้อฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเท่าไหร่กว่า
เพิ่นให้อันติ๊บซุ่มไปรถแห่มื้อนี่อันแก้เมื่อยเพิ่นผู้ละ200เท่านั้นดอก
เอาซุมมาถ่ายอยู่งานก็บ่ให้อยู่
อันนั้นเพิ่นว่าแล้วแต่หัวปวดเพิ่น โอ้ยดอกเอาโน่หัวมวนเด้ออีแม่ข่อยนะครับคุณพี่พี่ไลหรือแม่พี่ไลของลูกๆนะครับเดี๋ยวนำหาก่อนพระเอกนางเอกข่อยอยู่ใส่แน่เนาะเนาะ ไปนำกัน6-7 คนเพิ่นว่าให้ผู้ละ200ว่าซั่น น้องเอกไฮอยู่ไหนเนาะน้องไฮเนาะน้องไฮ น้องไฮฮัลโหลก๊อกก๊อก แม่พี่ไลแม่พี่ไล
ขอบคุณค่ะ
200นะ
ขอบคุณแม่พี่ไลค่ะ
โอเค นำหาผู้ใดอีกบ่ไหนพระเอกเป้
พระเอกเต้อยู่ พระเอกเล็กอยู่นี่ค่ะพี่เล็ก
พระเอกเล็ก พระเอกเล็ก
เล็กอยู่นี่พระเอกเต้อยู่แถวๆนี้ค่ะ
โอเคแล้วก็มีใครอีกรถเมย์อาจารย์มิก แล้วก็ใครอีกนะ
น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มด้วยโอเคครับปาดมาไล่ผู้ใดขึ้นหลายแต่ดีใจน้ำเด้นี่เนาะจวดจวด
ของหนูเองค่ะ
ฝากเฮ็ดให้ในปัญญาง ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ ไปหาพระเอกเล็กนี่ไงพระเอกเล็ก สวัสดีลูก แม่พี่ไลแม่พี่ไล
ขอบคุณแม่พี่ไลนะครับ
ทิปวันนี้คนละ 200บ่มีเงินหน่อยก็เลยหัวแต่แหลกได้
ขอบคุณแม่พี่ไลนะ
หาแหลกเงินว่าสั่น ขอบคุณค่ะพระเอกเต้อยู่ไหน พระเอกเต้ เต้อัตคัด เต้มาเอาทิปแล้วเต้เด้อจากแม่พี่ไลเด้อ พระเอกเล็กได้แล้วพระเอกเต้
โอ้ขอบคุณครับ
แม่พี่ไลแม่พี่ไล200น้องพิมพ์นั่งอยู่ไหนบ้าง โอเคขอบคุณมากมาย ผู้ใด
ขอบคุณครับขอบคุณแม่พี่ไลครับ
ไปรถแห่แม่เราให้มื้อนี้ <laughs> จะไปอดีว่าอันเอาผู้บ่ไปก็บ่ได้ตี้เพิ่นว่า <laughs> แซวกันเล่นแซวกันเล่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ของผู้ใดเต้นนี่
น่าจะเป็นของดาวลูกไก่
เนาะไม่ใช่ฟิล์มเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่พิไลนะครับไปเฮ็ดหยังกินข้าวติ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปหา ทีมงานต่อก่อน น้องเอิญ น้องฟิล์มนั่งอยู่ไหนเห็นไหมลูก พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม เหรอ พี่ฟิล์ม น้องฟิล์มเอ๋ย เฮล นำหาก่อนพี่น้องนำหา น้องฟิล์ม เฮล น้องฟิล์มน้องรถเมย์ มีดไม่มีสัญญาณตอบรับ น้องฟิล์มน้องรถเมย์ น้องรถเมย์น้องฟิล์ม น้องรถเมย์น้องฟิล์ม ไม่มีเสียงตอบรับ น้องรถเมย์น้องฟิล์ม น้องฟิล์มน้องรถเมย์อยู่ไหน มีเสียงตอบรับแล้วน้องฟิล์มน้องฟิล์ม คุณแม่พิไล
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เมื่อตอนกลางวันนะ ที่เราไปขึ้นรถแห่คนละ 200
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พี่ไลนะคะขอบคุณแม่พี่ไลมากๆนะคะกลับมาแต่งหน้าทันเฉยค่ะ
จ้า โอเค เหลือน้องฟิล์มก็เหลือไอ
พี่รถเมย์น่าจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะเต็น
เหลือรถเมย์
ท์สีแดงขาเต็นท์สีเทา
กับพี่มิก
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหารถเมย์ก่อนโอเคค่ะขอบคุณค่ะเอาแต่งตัวแต่งตัวลูก
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
จวดจัดจวดจัด เดี๋ยวเราหารถเมย์ก่อนครับพี่น้องน้องรถเมย์นั่งอยู่ตรงไหนเนาะ อาจารย์เบกกี้อยู่ตรงห่านเดี๋ยวจะขึ้นไปหาอาจารย์มิกก่อน ขึ้นไปดูอาจารย์เบกกี้ก่อน ไปหาอาจารย์มิกด้วย อาจารย์มิกน่าจะอยู่บนเวที ผู้ใดถือกล่องเลาะอยู่เนี่ย น้องนีน่าน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ พี่มิกอยู่ไหนพี่มิก โอ้มือคีย์บอร์ดไหมบ่มาเนี่ยบ่ มือคีย์บอร์ดไหมบ่ มือคีย์บอร์ดมาไหมตัวมาเนี่ยแม่ ปาดมือคีย์บอร์ดไหมบ่ครับเนี่ย
ผมออดิชั่นครับ
ออดิชั่นบ่ครับเป็นยังครับ
ผมเป็นพระเอกครับ
เป็นพระเอกเนาะโอเคไปก็เด้อสันเด้อ
ครับผม
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาจวดจวดอาจารย์แม็กกี้
มาจากภาคกลางครับผมเล่นหมอลำไม่เป็นเลยนะ
นำ เหรอ
ครับผม
มาจากไหนครับเนี่ย
นี่อุดรธานีเนี่ย
มาจากอุดรนะครับเล่นหมอลำไม่เป็นเลยนะครับ
ไม่เป็นเลยครับ
เล่นเป็นแต่อะไรครับ
ไม่สตริงอ่ะ
โอเคสตริงนะครับที่เขาใส่เล่นน้ำนะครับ
เหรอครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่เขาใส่เล่นน้ำเขาเรียกจีสติง <laughs> ไปก่อนเด้อ จวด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 
อยู่ข้างล่าง
อาจารย์มิกก่อน
เอาไม่ตัวอื่นด้วยเอา
เหลืออาจารย์มิกกับน้องรถเมย์ นะครับจากคุณแม่พิไลนะครับ ขอบพระคุณเด้ออาจารย์หลอยกะ พ่อได้จวดจัด เพิ่นว่าให้มาไล่ปีใหม่เพิ่นว่า800คะแนนนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ คุณพี่พิไลและคุณแม่พิไลนะครับ ตามหารถเมย์ รถเมย์อยู่ไหน เต็นท์นี้ป่ะรถเมย์ รถเมย์รถรางรถไฟประตูอยู่ตรงไหนเนี่ย ก๊อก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  รถเมล์รถรางรถไฟ อาจารย์มิกก็อยู่ อ้าว
ขอบคุณค่ะ
แม่พี่ไล
เอาคุณแม่ไปไหนนะคะ
จ้ะรับบ่หัน
รับ โอ้ยบ่รับจะได้มันบ่ได้นอน
เอาฝากให้เพื่อนแม่สันอันนี้อาจารย์มิกเด้อ เอาฝากให้เพื่อนนะ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณแม่พี่ไรนะ
เอาตื่นแล้วเอาสันเอาเห็นแล้ว แม่พี่ไลแม่พี่ไล ค่าขับรถแล้ววะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับแม่รวยค่ะแม่ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่และต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะแต่งตัวแต่งหน้าเฮา
จ้า
จะได้ขึ้นล่ำขึ้นร่องแล้วพี่น้องเอ้ยเอาครบแล้วบัดนี้ทีมงานที่ไปรถแห่มื้อนี้ขอบคุณค่ะ แม่เพิ่นโอนมาให้จะเราก็เลยไปหาแลกเงินนะครับ บาทนี้ยังจะขวางได้บาทนี้สิเฮ็ดเราว่าเฮ็ดมาไล่800พอได้ของ อันปีใหม่เพิ่นว่าต้อนรับปีใหม่ว่าซั่นแม่พี่ไล่เราว่านะครับ โอ้สิไปหาไสเนาะบาทนี้เนาะ <laughs> หาแลกก็ยากพี่น้องกันมาฮอดหน้างานสิหาแลกยากยาก คือว่านั่นล่ะมันชุลหุกเนาะ มาเบิ่งหน้าเวทีดูคนหลายไปพี่น้องบัดนี้ แต่พามาเบิ่งหน้าเวทีก็ปาดคนหลายแหละตัวนี้ ปาดโธ่ ปาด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  ปาดคนพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันได้เริ่มเลยนี่พี่น้องคนบักหลายเลยนะครับ คนอ่ะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะครับคนเยอะมากๆลูกโป่งเต็มเลยลูกโป่งคือขายดีแต่ลูกโป่งมานี่ ลูกโป่งขายดีขนาดเลยพี่น้องมานี่ ปาดโธ่
กี่ตัวครับ
งานนี่หยังนี่ก็มีแต่ลูกโป่งแต่
ไปวะครับ
สนั่นเลยสิบ่บังกันปะโทษที่ลูกโป่ง <laughs> ปาดลูกโป่งหลายแห่ง มหกรรมลูกโป่ง นี่นะครับ ขณะนี้เวลา2 ทุ่มนิดๆนะครับพี่น้องครับ2 ทุ่มนิดๆใกล้จะ2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ทีมงานเท่ากะ
ข้างบนครับตัว
ทำการแสดง3 ทุ่มคือเก่าพี่น้องนะครับถ้าผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงานแล้วก็สิจวดนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศหน้างานพี่น้องครับวันนี้นะครับบ่ได้มาไล่สดทั้งหน้าขออนุญาตถ่ายคลิปเอา นะครับขอบคุณพี่น้องครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก่อนครับไปแต่งตัวก่อนบัดนี่ครับจวดจวดพี่น้องมาเลี้ยงครับ อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ เปิดไฟแล้ว